สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคงพันตุลากันเช้าๆมาดูน้องแมวกินข้าวค่ะพี่น้องดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะน่ารักมากเลยค่ะ น้องแมวกินข้าว ส่วนตัวอื่นๆอิ่มแล้วลงไปเล่นแล้วค่ะ ก็จะเหลือโอ้ดูดูดู ดูน้องกวางน้องกวางไปกินกระบะของคุณแม่อีกคุณแม่อิ่มแล้ว กินอย่ากินเยอะนะลูกกวางหนูอ้วนตือตานะลูกแม่ ดูค่ะ น้องกวางก็อาจจะบอกว่าหนูยังไม่อิ่มค่ะคุณแม่ ดูดูดู ให้น้องกินข้าวไป น้องอร่อย ข้าวคลุกกับอาหารเปียกด้วยค่ะพี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆคลุกกับอาหารเปียก ให้น้องกิน น้องก็จะชอบมากเลยค่ะ น้องหมีก็กินข้าวดีนะทุกวันเนี้ยกินข้าวดีเหมือนกัน กินข้าวเก่ง น้องหมีกับน้องกวาง อร่อยไหมลูกแม่ ท่าทางจะอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคงพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ โอ้ท่าทางจะอิ่มแล้วค่ะ คุณแม่ให้เยอะกว่าเพื่อนนะ แล้วก็ไปกินของคุณแม่ทองเท้าอีก อ่ะน้องหมีกินให้หมดเลยครับ อิ่มแล้วลงไปนอน อิ่มแล้วลงไปนอนครับน้องหมีดูดิ น้องหมีเก็บทุกกระบะเลยค่ะพี่น้อง ท่าทางจะอร่อยมากใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกหมี โอ้โห เบิ้งค่ะพี่น้อง กวาดเรียบทุกกระบะเลยค่ะ กินเยอะๆลูกหนูกำลังเจริญเติบโต กินเยอะๆโอ้อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยลูก แซ่บแซ่บแซ่บเลยลูก แซ่บแซ่บแซ่บเลยครับดูค่ะเอามากินกระบะนี้อีกเอาอิ่มยังครับอิ่มยังลูกแม่อิ่มยัง อิ่มหรือยังครับ ดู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  อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยังครับไหนดูสิ โอ้พี่น้อง กินเกลี้ยงตับเลยด้วยค่ะเหลือน้อยเดียว ข้าวเยอะแยะค่ะ เหลือนิดเดียวเลยนี่ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วลงไปนั่งเล่น นั่งเล่นอย่างมีความสุขเลยลูก ลูกแม่ ตอนนี้ก็ลงไปนอนเล่นอ่ะ มีบางตัวลงไปนอนเล่นโอ้ เป็นที่น่ายินดีค่ะ ข้าวกระบะข้าว เยอะแยะกินเหลือนิดเดียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใครจะกินอีกลูกใครจะกินอีกนี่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 ใครจะกินอีกอ่ะ ใครจะกินอีกมีไหม กินอีกไหมครับนี่กินอีกไหมครับนี่กินอีกไหมครับนี่อ่ะ กินอีกไหม ไม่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 นี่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  กินอีกไหมครับ กินอีกไหมครับกินอีกไหมครับ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะนอนนะ อิ่มแล้วใช่ไหมลูกอิ่มแล้วใช่ไหมครับนี่ค่ะ พี่ทอง4,000ค่ะอิ่มแล้วก็นอนเล่น กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมลูก ไปกินน้ำไปลูกปะ เราไปกินน้ำกันเถอะไปไหม พี่ทองดำอยู่นี่ลูกนี่ข้าวอยู่นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ลูกนี่นี่นี่อ่ะ ถ้าหนูยังไม่อิ่มกินเลย พี่ทองดำครับ พี่ทองดำครับในขาข้าวอ่ะกินเลยค่ะ พี่ทองดำดูนะ ดูนกข้างหน้าต่างแล้วค่ะพี่น้อง เห็นนกไหมเห็นนกไหมอุ้ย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  เห็นนกไหมครับ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ทุกตัวค่ะน่ารักมาก นี่ค่ะ กินให้หมดเลยลูก กินให้หมดเลยครับเสือขึ้นมาลูกเสือขึ้นมา อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้ว น้องอิ่มแล้วค่ะ น้องอิ่มแล้วนี่ค่ะ มาดูนกข้างหน้าต่างต่อเลย พี่ทองดำกับน้องเสือทองค่ะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้ละใครเนี่ย ฝั่งนี้ละใครเนี่ยนอนอยู่เนี่ย นอนหงายท้องปึงอยู่เนี่ยใครครับใครครับไหนดูที่ใครดูหน้าหน่อยสิใคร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 ดูหน้าหน่อยสิใคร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 อิ่มยังลูกอิ่มยังดูหน้าหน่อยสิ มันใจมันใจมันใจโอ้น่ารักอย่างไรลูกแม่ น้องไอ้กวางค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว อุ้ยใครเนี่ยอิ่มแล้วมานั่งอยู่ตรงเนี้ยลูกชายหลาแม่เดี๋ยวลูกดู ดูลูกชายหลาด้วยค่ะพี่น้องดูน่ารักมากเลยค่ะ น้องหมีทองค่ะนี่ค่ะ น้องหมีทองน่ารักมากเลยลูก นี่ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ